สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับกับรายการนักเตะหัวร้อนนะครับ วันนี้ผมจะมารายงานผลฟุตบอลนะครับ ฟุตบอลโลกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ คู่ แรกนะครับก็คือ มีวัน เมื่อคืนนะครับมีเตะอยู่สองคู่นะครับ ก็คือคู่แรกคือคู่เวลาสี่ทุ่มนะครับคู่ของ เนเธอร์แลนด์กับสหรัฐอเมริกานะครับคู่นี้นะครับ ตามคาดครับเนเธอร์แลนด์ก็เอาชนะสหรัฐอเมริกาไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับก็คือนะครับ มาได้ลูกแรกนาทีที่สิบครับจากเมฟฟิสเดปายครับแล้วก็จากนั้นก่อนหมดเวลาในครึ่งเวลาแรกครับ เดลิบินนะครับเดลิบินนะครับมายิงเหมือนเดิมครับสุดสวย นะครับลูกหนึ่งกับลูกที่สองเหมือนกันนะครับ กองหลังมือแล้วก็ นักเตะมีไม่มีตัวประกบแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับ จากนั้นครับนาทีที่ เจ็ดสิบหกครับสหรัฐมาตีไข่แตกหนึ่งลูกนะครับจาก ฮันจิมไรท์นะครับ นาทีที่เจ็ดสิบหกครับจากนั้นนะครับปิดท้ายของ เนเธอร์แลนด์นะครับนาทีที่แปดสิบเอ็ดนะครับของเดเชลดัมฟี่นะครับมายิงทำให้เนเธอร์แลนด์ชนะไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ ถัดมาครับมาดูคู่นะครับคู่ อาร์เจนตินานะครับพบกับออสเตรเลียอันนี้ก็ตามคาดตามคาดเหมือนกันนะครับคืออาร์เจนตินาเจนชนะนะครับไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ โดยลูกแรกครับ เป็นกัปตันทีมครับของอาร์เจนตินาครับลิโอเนลเมสซี่นะครับยิงนาทีที่สามสิบห้าทำให้ อาร์เจนตินาขึ้นนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสุดสวยครับลูกนี้ลูกยิงนะครับจากนั้นครับ เป็นลูกที่ผิดพลาดของผู้รักษาประตูครับของสหรัฐไอ อ๋อไม่ใช่ครับของออสเตรเลียนะครับ ผิดพลาดของออสเตรเลียนะครับทำให้ อ่าคูเลียนอัลบาเรสนะครับนาทีที่ห้าสิบเจ็ดครับยิงเข้าไปนะครับ ฉกแย่งมาจากผู้รักษาประตูได้นะครับ จากนั้นออสเตรเลียครับ มายิงแล้วก็ ฉลับนะครับฉลับ กองหลังอาร์เจนตินานะครับ เอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับ ฉลับเข้าไปนะครับทำให้ออสเตรเลียตีไข่แตกมาเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ หมดเวลานะครับ ออสเตรเลียไล่ไม่ทันนะครับก็ทำให้อาร์เจนตินาเฉือนชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับ จบเกมนะครับก็ อาร์เจนตินานะครับผ่านเข้ารอบ รอบแปดทีมนะครับ ผ่านเข้าตอนนี้มีรอบแปดทีมสองทีมนะครับผ่านเข้าไปเจอกันคืออาร์เจนตินาจะไปเจอกับเนเธอร์แลนด์นะครับในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ ครับสำหรับการรายงานผลฟุตบอลก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ครับเจอกันใหม่อีกคลิปหน้าครับสำหรับ วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ